สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมบีนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังดูหนังเรื่อง The Gray Man นะครับของทาง Netflix นะครับ ผมขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีการสปอยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้นะ ก็ให้กดข้ามคลิปนี้ไปก่อนเนาะสำหรับคนที่ดูแล้วก็เชิญรับชมกันได้เลยครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับได้สองพี่น้องรุสโซนะครับจาก Avengers Infinity War นะครับแล้วก็ Avengers Endgame เนี่ยมากำกับการแสดงเรื่องนี้ แถมยังได้นักแสดงเบอร์ต้นๆอีกนะครับ อย่าง Ryan Gosling เนี่ยจาก Blade Runner สองศูนย์สี่เก้า นะครับ มารับบทเป็นคอร์สเกนทรีนะครับ นักแสดงนำในเรื่องนี้นั่นเอง แล้วก็ยังได้ Chris Evans นะครับ สลัดคราบกัปตันอเมริกานะครับ มารับบทเป็นรอยแฮนเซนนะครับ ทหารรับจ้างที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย โดยไม่สนใจว่าวิธีการที่เขาใช้นั้นจะถูกหรือผิด เนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของคลอดเกนทรีนะครับ ชายผู้มีปูมหลังกับคดีฆาตกรรมนะครับทำให้เขาเนี่ยต้องโทษจำคุกเนี่ยเป็นเวลาหลายปี จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ เนี่ยเข้ามาติดต่อขอให้เขาไปเข้าร่วมกับโครงการเซียร่าของ ซี ไอ เอ นะครับ แลกกับการที่เขาเนี่ยจะไม่ต้องติดคุกนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้รับข้อเสนอไปและทำให้เขาเนี่ยต้องเปลี่ยนชื่อไปใช้ชื่อว่าซิกนะครับ จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ เขาได้รับภารกิจนะครับให้ไปทำการลอบสังหารสายลับของ ซี ไอ เอ นะครับ จนนำไปสู่การที่เขาเนี่ยได้ไปรู้เบื้องหลังการคอร์รัปชันของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ ซี ไอ เอ นะครับ จนทำให้เขาเนี่ยต้องหนีตายจากเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ แล้วก็พวกทหารรับจ้างของรอยแฮนเซนนะครับ ผมขอเสริมนิดนึงนะ ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยถ่ายทำในประเทศไทยนะครับ และในช่วงต้นเรื่องเนี่ยเนื้อเรื่องก็จะดำเนินอยู่ในกรุงเทพนะครับ ซึ่งจะตรงกับช่วงเทศกาลปีใหม่นะ เพราะผมจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีการเคาน์ดาวน์แล้วก็มีการจุดพลุฉลอง แต่ไอ้ที่ผมขัดใจนิดๆนึงเลยก็คือ ปีใหม่ แต่ว่ามันจะมีช็อตที่ตัวของสายลับ ซี ไอ เอ ผู้หญิงอะเดินถือปืนฉีดน้ำมาให้กับตัวของซิกซ์แล้วก็บอกว่ามันเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ใช้ในการร่วมปาร์ตี้ ซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกขัดใจพอสมควรเลย เพราะผมไม่เข้าใจว่า เฮ้ย สรุปแล้วมันเป็นช่วงปีใหม่หรือมันเป็นสงกรานต์กันแน่ หรือว่าเขาหาข้อมูลมาแล้วเขาเข้าใจ แล้วเขาเข้าใจว่าเออสงกรานต์กับปีใหม่มันเป็นวันเดียวกัน ซึ่งจริงๆแล้วสงกรานต์น่ะมันก็เป็นปีใหม่จริงๆ แต่ว่ามันไม่ใช่วันวันเดียวกับที่จะเอามาเคาน์ดาวน์ไง คือผมก็เลยแบบเอามาเสริมนิดหน่อย เออ แล้วก็ยังมีอีกจุดหนึ่งก็คือ มันจะมีฉากอยู่ฉากหนึ่งที่พระเอกเนี่ยจะต้องไปขึ้นเครื่องบินที่เชียงใหม่นะครับ ซึ่งในฉากนั้นนะตอนไปถึงสนามบินน่ะ ตัวของซิกเนี่ยเขาจะขับรถสามล้อไปนะครับ แล้วไอ้ที่ผมติดใจเลยก็คือ ไอ้รถสามล้อคันนี้แหละ ป้ายทะเบียนมันอ่ะดันเป็นป้ายทะเบียนฉะเชิงเทรา คือ คือยังไงจะพูดว่าไงดีอ่ะ คือ ซิกเนี่ยหนีตายจากกรุงเทพไปฉะเชิงเทราแล้วขับรถสามล้อจากฉะเชิงเทราไปเชียงใหม่อ่ะ คือตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นฝรั่งดูเนี่ยเขาก็คงไม่ได้คิดอะไรใช่ไหม เพราะว่าเขาไม่ได้รู้เบื้องลึกขนาดนี้ใช่ไหม แต่ว่าในมุมมองผมที่เป็นคนไทยนะพอดูแล้วมันก็เลยแบบเออตลกอยู่พอสมควรนะ คือมันก็เป็นช็อตที่พลาดเนาะของทางกองถ่ายที่ เขาไม่ได้ลง detail แบบ เรื่องป้ายทะเบียนรถ แต่ก็ให้อภัยกันได้ครับ ผมก็เข้าเข้าใจได้อยู่ว่าพวกเขาแบบไม่ไม่ใช่คนในพื้นที่ก็อาจจะไม่รู้ว่าแบบว่าตรงนี้มันคือจุดที่พลาดได้นะ ทางด้านเนื้อเรื่องนะครับ ผมมองว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันเดาง่ายเกินไป คือ เราจะเห็นได้ว่ามันมีหนังแบบแนวเนี้ยโผล่มาหลายเรื่องแล้วมันทำออกมาเยอะมากๆไอ้หนังแนวแบบสายลับหนังแนวแบบเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ เจ้าหน้าที่ เอ็ม ไอ ซิก อะไรต่างๆพวกนี้ที่แบบว่าต้องไปทำภารกิจของตัวเองสุดท้ายสืบไปสืบมาเอ้าหัวหน้าตัวเองเป็นตัวร้าย คือ มันมีหนังแบบนี้ออกมาเยอะแล้วไงแล้วคือผมดูเนี่ย แค่ผมมองเนี่ยอย่างในเรื่องนี้เนี่ย ผมเห็นผมก็รู้แล้วว่าไอ้คนนี้แม่งตัวร้ายแน่ๆเลยคือมึงมึงเป็นหัวหน้าแล้วมึงก็แบบมีแววตาที่ดูไว้ใจไม่ได้มึงมีลับลมคมในเนี่ยคือชัดเจนเลยราศีคนเลวมึงออกอะอะไรประมาณนั้นน่ะคือมันให้อารมณ์แบบนี้เลยคือมันมันเดามันเดาทางง่ายเกินไปแล้วก็ส่วนของความสัมพันธ์ตัวละครนะครับระหว่างแคร์นะครับหลานของเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ นะครับที่ซิกเนี่ยต้องไปคอยดูแลเนี่ย คือผมว่าเขามีการใส่ประเด็นของสองตัวนี้มาน้อยเกินไปถ้าเกิดเขาแบบว่าใส่เรื่องราวเกี่ยวกับแคร์กับซิกเนี่ยช่วงเนื้อเรื่องส่วนที่แบบเขาเล่าถึงสองคนนี้เนี่ยใส่ให้มันเยอะกว่านี้ให้มันเห็นภาพรวมได้กว้างกว่านี้เนี่ยผมว่ามันจะทำให้เราเนี่ยอินไปกับสองตัวละครนี้ได้มากกว่านี้คือไม่ใช่ว่าเขาใส่มาน้อยหรืออะไรนะคือจริงๆเขาก็ใส่มาพอสมควรแล้วล่ะแล้วมันก็ได้เห็นแล้วว่าโอเคสองคนนี้เขารู้จักกันมาก่อนนะก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ทั้งหลายเนี่ยสองคนนี้เขามีความสนิทสนมกันมาพอสมควรแต่คือผมมองแล้วผมยังดูว่ามันยังไม่เยอะพอที่ทำให้ซิกแบบต้องเป็นห่วงแคร์ขนาดนั้นนะถึงขนาดที่จะต้องแบบว่าเอาทุกอย่างไปแลกเพื่อแคร์อะไรแบบเนี้ย คือผมว่าถ้าเกิดเขาไปโฟกัสตรงด้านความสัมพันธ์ของสองคนนี้เพิ่มขึ้นมาอีกอีกสักนิดนึง ผมว่ามันจะทำให้หนัง ทำออกมาได้ดีกว่านี้อีก แล้วก็ส่วนของบทของซูซานนะครับที่แสดงโดยเจสสิก้าเฮนวิกเนี่ยผมว่าบทของคนนี้เนี่ยดูจะไม่ค่อยส่งผลต่อเนื้อเรื่องเท่าที่ควรนะคือบทของคนนี้เนี่ยก็คือแบบถูกส่งไปเพื่อกำกับการทำงานของรอยแฮนเซนใช่ไหมแต่ว่าดูแบบ เฮ้ยมันมันไม่เท่าที่ควรอ่ะคือมันดูแบบไม่ค่อยเกิดประโยชน์เท่าไหร่อ่ะทำคือไปก็แค่ทำได้แค่แบบว่า โอ้เราติดคุกแน่เลยเละเทะไปหมดแล้วโอ้โหรอยนายนายถอนกำลังเถอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วตัวของรอยแฮนเซนน่ะที่รับบทโดย Chris Evans น่ะก็คือไม่ได้สนใจก็ทำทุกอย่างตามใจชอบเหมือนเดิม จนกระทั่งไปถึงช่วงท้ายเรื่องนะครับซูซานเนี่ยดูเหมือนจะแบบว่าคุมเกมได้แล้วขึ้นมาแบบมีอำนาจเหนือคนอื่นๆแต่ก็ยังเละเทะอยู่ดีพระเอกแหกคุกออกมาได้สุดท้ายซูซานก็คือ เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยเอาจริงๆมีบทแบบว่าน้อยมากๆแล้วก็ดูไม่ค่อยเกิดประโยชน์กับเนื้อเรื่องมากๆ ส่วนในด้านการแสดงนะครับตัวของ Ryan Gosling แล้วก็ Chris Evans นะครับ สองคนนี้เนี่ยรับบทเป็น ศัตรูกันแล้วก็อยู่กันคนละขั้วกันอย่างชัดเจนเลยแต่ว่ามันมีเคมีนะครับที่พอเขามาเข้าฉากร่วมกันผมรู้สึกเลยว่าเออมันมีเคมีที่แบบคู่นี้มันแบบ มันมัน spark กันได้อะคือ ตัวของรอยแฮนเซนเนี่ยที่นำแสดงโดย Chris Evans เป็นอีกหนึ่งในตัวร้ายที่มีเสน่ห์มากๆ คือแววตาของตัวรอยแฮนเซนเนี่ยมันจะมีแบบว่ามันจะดูเป็นคนที่แบบเราไว้ใจไม่ค่อยได้อะคือมันเป็นคนเจ้าเล่ห์อะคือมันคือมันพร้อมจะทำอะไรก็ตามที่แบบเราคาดไม่ถึงอะมันคิดจะฆ่ามันก็ฆ่าเลย คือมันคิดจะโกงมันก็โกงเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ Chris Evans เนี่ยแสดงในบทนี้ออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็แสดงได้ถึงมันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกไม่ไว้ใจตัวละครรอยแฮนเซนอยู่ตลอดเวลานะครับ ส่วนไลอันเนี่ย ไลอันก็แสดงออกมาได้ดีมากนะครับในบทของซิกเนี่ยไลอันแสดงออกมาในรูปแบบที่ซิกเนี่ยเป็นคนสุขุม แล้วก็เป็นคนที่แบบว่ามีความสุภาพ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักโทษมาก่อน แต่เขาก็เป็นคนที่แบบสุขุม แล้วก็ไม่ได้เป็นคนไม่ดีอะไร เขาก็แค่แบบมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาต้องเคยทำไม่ดีมาก่อน หนังเรื่องนี้เนี่ยความยาว สอง ชั่วโมงนะครับ แต่เราจะได้เห็นฉากแอคชั่นนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาในหนังเลย คือทั้งเรื่องเนี่ยมันจะมีฉากแอคชั่นอยู่ตลอด แล้วงาน ซี จี งาน location เนี่ยมันก็ match เข้ากับฉากแอคชั่นได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆ เรื่องนี้เนี่ยถ้าจะให้ผมให้คะแนนนะ ผมจะให้ แปด คะแนนแล้วกัน แปด คะแนนสำหรับผมนะ มันเป็นหนังที่ถูกจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นดีมากแบบว่าสมบูรณ์แบบหรืออะไร ถ้าเกิดว่าจะดีมากเนี่ยควรจะอยู่สัก เก้า ขึ้นไปนะครับ หรือถ้าเกิดจะอยู่ในปานกลางนะก็ควรจะเป็นสักเจ็ด ที่ผมให้ดีเนี่ยเป็นเพราะว่าถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องมันจะเดาง่ายแต่มันมีหนังประเภทนี้ออกมาเยอะมากแล้วก็ตามเนี่ย แต่ว่าตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ยังดูเพลินดูสนุกได้ สอง ชั่วโมงที่ผมดูเนี่ย ผมก็ดูแบบรวดเดียวจบเลยนะ ก็ไม่ได้รู้สึกติดขัดอะไร ก็ดูได้แบบเพลินๆ ดูได้แบบสนุกดี ถ้าให้ดูอีกรอบนึงก็ ก็คงดูได้ แต่ก็ต้องเว้นระยะแบบว่านานนานๆหน่อยถึงจะแบบมีอารมณ์อยากกลับไปดูอีกสักรอบนึงอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นนะครับหนังเรื่องนี้นะครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดูได้ดูสนุกนะครับ และนี่ก็คือความรู้สึกทั้งหมดนะครับของผมที่มีต่อ The Gray Man นะครับ และสำหรับใครนะครับที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับ รู้สึกยังไงต่อหนังเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ชอบไม่ชอบพูดมาได้เลยครับ ตรงไหนที่ผมพูดผิดไปพลาดไปก็สามารถคอมเมนต์ติเตียนกันเข้ามาได้เลยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปต่อไปอีกนะครับ และสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ